บางยิ้มเลย อยากเบียดทำไมหัวเบียด
ลองดูนะคะลองดู
เออ เออ
ก็ ยังไง คลิปนี้ เส้นหมี่ลวกนะคะ วันนี้พี่แจ่มก็จะพามา เปิดมือ
จากน้ำมาไม่ได้
เปิดมือเหมือนเช่นเคย
อ่ะ เปียบ
เพราะว่า ตำไทย ตำไทยก็จะไม่ยากนะ บางคนก็ใส่ตามส้มตำไทยนะคะส้มตำไทยนะคะแล้วก็ ไก่ทอดไก่ทอดนะคะเนี่ยไก่ชุบแป้งทอด ค่ะอันนี้ก็จะมี มี
ขี่ไปไหน ไปไหนพออยากแม่ ไหนพออยากเลย พออยากแม่มดเลยหาครับกินเร็ว เออ เออเอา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 
ก็มี
เออ เออบางยิ้มเลย อยากเบียดทำไมหัวเบียด
ลองดูนะคะลองดู
เออ เออ
เส้นหมี่ลวกนะคะ วันนี้พี่แจ่มก็จะพามา เปิดมือ
จากน้ำมาไม่ได้
เปิดมือเหมือนเช่นเคย
อ่ะ เปียบ
เพราะว่า
บางยิ้มเลย อยากเบียดทำไมหัวเบียด
ลองดูนะคะลองดู
เออ เออ
อร่อย
ต้องยิ้มเลย
มี
ต้อง
มีรสชาติออกหวาน
ยิ้มเลย
อร่อยค่ะแครอท อาหารที่
ไหน ไหนไปไหน ขี่ไปไหนเออเอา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 
ก็มี
เออ เออ
ที่พี่จำก็
เยี่ยวยังเอาเยี่ยวยัง เอาเยี่ยวยังครับเยี่ยวยังครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อ่า ขอบคุณเพื่อนๆเส้นหมี่ลวกนะคะ วันนี้พี่แจ่มก็จะพามา เปิดมือ
มามา
เปิดมือเหมือนเช่นเคย เพราะว่าพี่แจ่มก็
เยี่ยวยังเอาเยี่ยวยัง เอาเยี่ยวยังครับเยี่ยวยังครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อ่า ขอบคุณเพื่อนๆเส้นหมี่ลวกนะคะ วันนี้พี่แจ่มก็จะพามา เปิดมือ
มามา
เปิดมือเหมือนเช่นเคย เพราะว่า สวัสดีจ้า วันนี้พี่แจ่มมาแนะนำแนวกินเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นส้มตำ
โอ
ส้มตำ
้ ต้องยิ้มเลย
เนี่ยมีรสชาติออกหวาน อร่อยค่ะ แครอท
เฮ้
เมนู เมนูของ
ลุกขึ้น
แซ่บค่ะ ส้มตำพี่แจ่มก็ตำเอง ก็เอาเอารสชาติที่ตัวเองชอบกิน กินแบบไหนชอบแบบไหนก็ใส่ใส่ ก็ ยังไง คลิปนี้ก็
นอนเลยมาตีคนเลย
ก็จะมีส้มตำก็จะมีใส่แครอท สีส้มๆ
นี่โอกเลย
เพิ่มสีสัน
เฮ้ย
แต่ก็อร่อยเส้นหมี่อ่ะก็จะออกมาใหม่
รับสองมือแล้วลูก
อืม
สองมือ รับสองมือ
ก็เข้ากันดี
รับสองมือแล้วก็
ยอดฮิตไปแล้ว กินกัน ทุกคนเกือบทุกคนเกือบทุกบ้าน ทุกมือ
จับปูดำขยำปูลาเร็วจับปูดำเร็ว
ไม่มีลวก
จับปูดำขยำ
สำหรับพี่แจ่มแล้วลวกไม่ต้องนิ่มมาก
ปูมา เอามกเอามกเอามก
ไก่ทอด
เอามกเอามกเอามก
อร่อย
เอามก
สูตรเนี้ย
เฮ้
เมนู เมนูของเพื่อนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อืม
คนนี้
ชอบก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะ
ดูพุงใหญ่ยัง ใหญ่ยัง ลิ้นก็ใหญ่
ค่ะไม่มีไม่มีสูตรตายตัว
มุกมุกเออมุกนะเออ
สำหรับพี่แจ่มนะ แนะนำเพื่อนๆเลยว่า
เอามุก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 
เอารสชาติที่ อร่อย
ต้องยิ้มเลย
เนี่ยมีรสชาติออกหวาน อร่อยค่ะ แครอท อาหารที่ กุ้งแห้งเนาะบางคนก็ใส่กุ้งสด จะใส่ถั่วลิสง
รับสินไม่นอนเลยมาตีคนแล้ว
กินไม่เบื่อจริงๆจ้ะ
รับสินไม่
พี่จำก็
เยี่ยวยังเอาเยี่ยวยัง เอาเยี่ยวยังครับเยี่ยวยังครับ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อ่า ขอบคุณเพื่อนๆต้องนิ่มมาก
คน ทำสองมือเลย ทำสองมือก่อน
เอาแค่
ทำสองมือก่อนครับเร็วทำสองมือก่อน
พอ พอสุกๆก็พอ ก็จะออกมันๆกินส้มตำถ้ากินมือแล้วมันแซ่บมันอร่อยค่ะ
ทำสองมือ
มันได้รสชาตินะคะยังไงพี่เพื่อนๆก็ เพื่อนๆก็ลองลองใคร
บางเยี่ยมเลย อยากพูดเด็กทำไมหัวมันเปียก
ลองดูนะคะลองดู
เออ เออ เออ
เมนู เมนูของ
เออเอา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 นั่งนั่ง
ก็มี
เออ เออ
ใครเห็นคลิปนี้ก็ลองลองไป ลองไปลองไปกินดูนะ
ยาว
ส้มตำแล้วกินมือ
ไหน ไหนไปไหน ขี่ไปไหน
กุ้งแห้งเนาะบางคนก็ใส่กุ้งสด จะใส่ถั่วลิสง
เออ
ตามส้มตำไทยนะคะส้มตำไทยนะคะแล้วก็ ไก่ทอดไก่ทอดนะคะเนี่ยไก่ชุบแป้งทอด ค่ะอันนี้ก็จะมี มีเส้นหมี่ลวกนะคะ วันนี้พี่แจ่มก็จะพามา เปิดมือ
จากน้ำมาไม่ได้
เปิดมือเหมือนเช่นเคย
อ่ะ
เพราะว่า แบบ แบบ
ลุกขึ้น
แซ่บค่ะ ส้มตำพี่แจ่มก็ตำเอง ก็เอาเอารสชาติที่ตัวเองชอบกิน กินแบบไหนชอบแบบไหนก็ใส่ใส่
จับปูดำขยำปูลา จับปูดำเร็ว
มีลวก
จับปูดำขยำ
สำหรับพี่แจ่มแล้วลวกไม่ต้องนิ่มมาก
จับปูดำขยำปูลา จับปูดำเร็ว
มีลวก
จับปูดำขยำ
สำหรับพี่แจ่มแล้วลวกไม่ต้องนิ่มมากตัวเองอยากกิน แล้วมันก็จะแซ่บกินแล้วไม่เบื่อ
หมูลูกหมู
นึกนึกอยากเมื่อไหร่ก็ทำ
ควรทะเลทำสองมือเลย
ไม่ต้องนิ่มมาก
ทำสองมือก่อน
เอาแค่
ทำสองมือก่อนครับเร็วทำสองมือก่อน
พอ พอสุกๆก็พอ ก็จะออกมันๆเพื่อนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
ทำสองมือ
อืม
คนนี้
ชอบก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะ
ดูพุงใหญ่ยัง พุงใหญ่ยังเอ๊ะ ลิ้นก็ใหญ่เออเอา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 นั่งนั่ง
ก็มี
เออ เออ
ยอดฮิตไปแล้ว กินกัน ทุกคนเกือบทุกคนเกือบทุกบ้าน ทุกมือ อร่อย
ต้องยิ้มเลย
มี
ต้อง
มีรสชาติออกหวานอร่อยค่ะ
ยิ้ม